กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติดิฉันนางศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้ให้คำแนะนำและก็ให้ข้อคิดเห็นและข้อสังเกตดีๆมากมายนะคะ ภายใต้นโยบายของรัฐบาลของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลและทีมเศรษฐกิจที่นำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสดิฉันขออนุญาตชี้แจงประเด็นนโยบายเศรษฐกิจภายใต้หลักการกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ในประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอกล่าวถึงแล้วก็ชื่นชมท่านสิทธิพลที่ให้ข้อมูลที่ มีรายละเอียดมากให้เป็นประโยชน์สำหรับรัฐบาลที่จะนำเอาไปปฏิบัติต่อดังนั้นดิฉันขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของนโยบายทางการค้าของ สหรัฐนะคะ เราคงต้อง เห็นพ้องต้องกันว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาระบบส่งออก ถึง 60% ของ GDP สหรัฐเนี่ยมีมูลค่าการส่งออกทั้งหมดประมาณ 18% ดังนั้นเนี่ยมีสัดส่วนถึง 10% ของ GDP ถือว่าเป็นการที่มีความสำคัญมากที่จะต้องไปเจรจาให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่แล้วนะคะที่ได้ตกลงในเรื่องของ Joint Statement ได้เรียบร้อยมาตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะในระยะเวลา 4 เดือนข้างหน้าที่เรามีอยู่ทางรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะจัดการเจรจาทำการตกลงการค้าต่างประเทศคือตัว Agreement on Reciprocal Tax นะคะหรือ ART เนี่ยให้เสร็จสิ้นให้ได้ภายในปีนี้ดังนั้น ตามที่ ท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านสิทธิพลได้บอกว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าไปตกลงอะไรมาอย่างไรดิฉันก็ต้องเรียนว่าเป็นเช่นนั้นเพราะยังไม่ได้ตกลงในรายละเอียดเทคนิคซึ่งเรามีความตั้งใจว่าจะตกลงให้ได้ชัดเจนภายใน สิ้นปีนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ดิฉันก็ขออนุญาตไปทีละเรื่องตามที่ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลมาในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการสวมสิทธิ์การแหล่งกำเนิดนะคะขออนุญาตนำเรียนด้วยสไลด์ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราคงต้องเรียนว่าเราได้มีการแก้ไขเรื่องนี้แล้วนะคะปกติเนี่ยในการออกในเรื่องของ Certification of Origin นะคะหรือตัว CO เนี่ยมีการทำร่วมกันถึง3หน่วยงานด้วยกันก็คือสภาหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทางกระทรวงการ ทางกรมการค้าต่างประเทศก็คือของกระทรวงพาณิชย์ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้รวบยอดทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ดังนั้นเนี่ยตัว CO หรือว่าตัว Certificate of Origin เนี่ยจะมาจากกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นและก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเราได้มีการปรับปรุงรายการในการที่จะเพิ่ม สินค้าที่เฝ้าระวังเพิ่มเติมจาก 49 รายการเป็น 65 รายการ และเนื่องจากเรามีการตกลงแล้วก็เจรจาความกันกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็มีการตกลงในเรื่องของกฎใหม่ที่เรามีการเจรจาในเรื่อง Rule of Origin หรือ ROO ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เราจะออกเป็นประกาศเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจน แล้วก็ทำตรงเจรจาตรง แล้วก็มีการดูแลตรงไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และทั้งหลายทั้งมวลนี้ทั้งปวงนี้จะรวบรวมกันอยู่ในระบบเทคโนโลยี ซึ่งเป็นการให้มั่นใจว่าการออกตัว Certificate of Origin เนี่ยจะมีการดูแลตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง ต้นทางก็คือบ้านเรา ปลายทางก็คือทางสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็อยู่ในระบบที่ได้มีการจัดทำไว้แล้วก็คือตัว Lower Plus นะคะ แล้วก็ตัว Smart Certificate of Origin ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเรามั่นใจว่าจะสามารถทำได้ภายใน 4 เดือนนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ซึ่งอาจจะยังมีคนไม่ค่อยมีความเข้าใจมากนัก เราก็จะมีการเร่งให้ความเข้าใจโดยประสานมือกับทางสมาคม ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยหรือสภาอุตสาหกรรมไทย หรือแม้กระทั่งตลาดทุนไทย ในการเข้าใจว่ากฎระเบียบในเรื่องของ Rule of Origin และการออกตัว Certification of Origin นั้นเนี่ยที่ถูกต้องควรจะต้องทำอย่างไร อันนี้ก็น่าจะเป็นการคลายกังวลให้ท่าน ผู้ทรงเกียรติได้ทราบได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ขออนุญาตสไลด์ถัดไป เรื่องนี้คือเรื่องของการปลอมแปลงหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าหรือตัว CO ที่ท่านมีความกังวลว่าเอ๊ะทำไมออกต้อง 300,000 กว่าใบทำไมมีแค่ปลอมอยู่แค่ 5 ใบ ดิฉันต้องเรียนว่าในอดีตมันเป็นเช่นนั้นนะคะ ในเรื่องของการออกเนี่ยตัว CO เนี่ยออกอาจจะไม่ได้มีระบบที่สามารถป้องกันได้เต็มที่ แต่หลังจากที่มีการ implement ซึ่ง implement ก่อนหน้าที่ทางดิฉันจะเข้ามาดูแลหรือรัฐบาลนี้จะเข้ามาดูแลนะคะ แต่ว่ามันเห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยที่การออก CO เนี่ยอย่างที่ดิฉันได้เรียนว่ามันจะมี certificate ในเรื่องของ digital security มีในเรื่องของ security print ถ้าต้องการจะออกเป็นใบนะคะ ก็คือมี watermark หรือว่าลายน้ำซึ่งไม่สามารถทำปลอมแปลงได้ และออกทุกอย่างในระบบ ดังนั้นเรารู้ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง และทางปลายทางสามารถที่จะตรวจสอบกลับมาทางประเทศไทยได้ หรือว่าที่กรมการค้าต่างประเทศได้ว่า Certificate นั้นเนี่ยออกถูกต้องหรือเปล่า เราถึงได้เห็นว่ามันมี improvement ค่ะ ในปี 2565 เนี่ยจริงค่ะ มีเอกสารปลอมถึง 149 เอกสาร หรือ 149 ฉบับ ในปี 2566 มีเพิ่มเป็น 168 ฉบับ แต่ในปี 2567 มีเพียง 5 ฉบับ เป็นดังนั้นนะคะ แล้วก็ในปี 2568 ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่พบการปลอมแปลงค่ะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ เราสามารถจะทำให้เกิดมีการ verify ได้จากทั้งต้นทางและปลายทาง อย่างที่ดิฉันได้เรียนไป ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการช่วยป้องกันให้มีการ รับรองในเรื่องของการปลอมแปลงหนังสือรับรองนะคะ ของถิ่นกำเนิดสินค้า ขออนุญาตถัดไปค่ะ เรื่องถัดไปก็เป็นในเรื่องของการมาตรฐานการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานการตอบโต้การทุ่มตลาดหรือตัว AD นะคะ Anti Dumping หรือว่าในเรื่องของมาตรฐานการป้องกันปกป้องนะคะ หรือตัว SG นะคะ Safeguard หรือว่าในเรื่องของ CVD หรือว่าในเรื่องของ AC ที่ท่านสิทธิพลได้มีความห่วงใยนี่ต้องขออนุญาตเรียนว่าข้อมูลเพิ่มเติมในปัจจุบันที่เรามี และก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องการจะทำเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะในเรื่องของไทยปัจจุบันนี้เราได้ใช้มาตรฐาน AD ไปถึง 31 กรณี ไม่ใช่ 6 กรณีนะคะ และเราได้ถูกใช้ 73 กรณี แต่ในลักษณะนี้เนี่ยที่ 73 กรณีดูมากกว่าเยอะ แต่เป็นเพราะว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขามาใช้มาตรการนี้กับเรารวบรวมกัน one too many อะค่ะ ก็คือเขาส่งมาเยอะเนี่ยเราก็ต้องตอบรับเยอะ ดังนั้นเขาถึงใช้ที่ 73 กรณีแต่เราประเทศเดียวที่ไปใช้กับเขาเนี่ยคือตัว anti dumping เนี่ยมันคือที่ 31 นะคะ กรณี แล้วก็ในเรื่องของ AC นะคะ ก็คือในเรื่องของมาตรการการตอบโต้การหลบเลี่ยงมาตรการ คือมีการปลอมแปลง หรือว่าปรับปรุงในเรื่องของการ ลักษณะของสินค้า อันนี้เนี่ยเราใช้มาตรการนี้ 6 กรณี แล้วก็ได้ถูกเขาใช้กับเราเนี่ยที่ 14 กรณี ส่วนในเรื่องของตัว SG หรือว่าตัว Safeguard เนี่ยเรายังไม่มีการใช้มาตรการก็จริง แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลัง ปรับปรุงแล้วก็ดูในเรื่องของการไต่สวนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วการตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบได้ไม่ยากจริงๆแล้วตรวจสอบได้ง่ายกว่า ถ้าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้เร็ว ก็จะช่วยผู้ประกอบการไทยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน CVD เนี่ยเนื่องด้วยตลาดของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่มากเมื่อเทียบกับตลาดโลก ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้มาตรการนี้กับประเทศไหน แต่เราได้รับการใช้มาตรการนี้จากประเทศอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ถึง 7 กรณี แต่ดิฉันคิดว่ามันเป็นในเรื่องของความสมดุลในการเสริมให้มีความสะดวกสบายในการนำเข้าด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ฉันคิดว่าทางกระทรวงพาณิชย์สามารถจะช่วยได้เพิ่มเติมจากในเรื่องของจำนวนกรณีหรือมาตรการที่เราใช้เนี่ยขออนุญาตดูที่สไลด์ถัดไปนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของกระบวนการกว่าที่จะมีการนำเรื่องเข้ามาระบบไต่สวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AD CVD SG หรือ AC เนี่ยใช้เวลาก่อนในเรื่องของการยื่นคำร้องเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาที่ 4 เดือน และหลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเนี่ยใช้เวลาอีก 12 เดือน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมากดิฉันก็ได้ให้นโยบายกับทางคณะทำงานไปในปัจจุบันนี้สไลด์ต่อไปเลยค่ะ เรามีความตั้งใจว่าเราต้องการขอสไลด์ถัดไปค่ะ ขออนุญาตกลับไปที่ค่ะใช่ ขออนุญาตนะคะเสียงแห้ง ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเรามีความตั้งใจ ที่จะย่นระยะเวลาในการรับคำร้องจาก 4 เดือนหรือแค่ 1 เดือน ทำได้อย่างไรคะทำได้โดยใช้ระบบAI ใช้ระบบเทคโนโลยีในการรองรับการจัดการข้อมูลจำนวนมากในการเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์เจาะข้อมูลตรวจสอบข้อมูลและปรับปรุงในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของการพิจารณาอัตราภาษีอากรอันนี้ก็จะช่วยได้ย่นระยะเวลาไปอย่างน้อยก็3เดือนส่วนในกระบวนการที่เราเดิมใช้เวลา12เดือนก็ตั้งใจจะลดให้เหลือแค่9เดือนเพื่อจะช่วยทำให้การเข้าสู่การไต่สวนร้องเรียนการทุ่มตลาดนี้ทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ขออนุญาตถัดไปเลยนะคะ ท่านได้มีกล่าวถึงเรื่องของสินค้าทะลักนะคะหรือเราเรียกว่าการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายณปัจจุบันนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ร่วมงานกับอีก16หน่วยงานอาทิ กระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานพัฒนาธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์และได้ดำเนินการในการบูรณาการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้เราสามารถจัดการบริหารจัดการปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ตามมาตรฐานซึ่งผลสัมฤทธิ์มีดังนี้นะคะ หน้าถัดไปค่ะ ผลสัมฤทธิ์จะสังเกตเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้มีการเก็บภาษีนะคะ VAT สำหรับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า